รถยนต์เนี่ยก่อนจะสตาร์ทดูให้ดีนะครับว่าใส่เกียร์อยู่หรือเปล่าเพราะว่าพอใส่เกียร์แล้วเนี่ยสตาร์ทปุ๊บมันจะกระชากมันจะพุ่งเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับคนขับยืนยันไม่ได้เมาแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอใส่เกียร์เอาไว้แล้วสตาร์ทปุ๊บชนทะลุกำแพงเลยครับ
อืม
โอ้โห
โอ้
อันนี้คือไม่ได้รีบไปไหนนะครับ แต่ว่ารถเนี่ยใส่เกียร์ เพราะฉะนั้นพอสตาร์ทปุ๊บมันก็เลยพุ่งไปเรื่อยๆแบบนี้คุณผู้ชม เนี่ยแหละครับเป็นเหตุการณ์ที่วงจรปิดนี่จับภาพเอาไว้ได้หลายมุมเลยนะครับ กระบะสีดำคันนี้พุ่งเข้าบ้านของเพื่อนบ้านด้วยนะ แล้วก็ชนกำแพงประตูรั้วหน้าบ้านทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งเกือบจะโดนรถที่เจ้าของบ้านจอดเอาไว้แล้วคุณผู้ชมครับ คือถ้าเกิดดูตั้งแต่ต้นเนี่ย ดูตั้งแต่ต้นหน่อย
อืมนี่
ก็จะเห็นว่าประตูเปิดเอาไว้ประตูรถเห็นไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยยังเปิดค้างเอาไว้เลย คือตัวของคนขับเนี่ยยังไม่ทันได้เข้าไปนั่งดีเลย
อืม
นี่ขาข้างหนึ่งยังอยู่นอกรถเลยอ่ะ
อ้าว อ้าวอ้าวรถพุ่งแล้ว
เนี่ยไปแล้วอ่ะออกตัวไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
เออ ค่ะ
คลิปนี้เจ้าของบ้าน เอามาโพสต์ไว้บอกว่าเลิกงานมาต้องเจออะไรแบบนี้อุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ความเสียหายมันเกินจะรับไหวจุกเลยเป็นเหตุการณ์ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีชาวเน็ตก็แบบว่าโอ้โหเข้าไปให้กำลังใจเจ้าของบ้านแล้วก็ถามไทยมันคืออะไรถึงต้องแรงเบอร์นี้นะฮะ
อืม เพราะฉะนั้นลงพื้นที่ไปดูหน่อยที่บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมเขาเป็นบ้านหลังหัวมุมนะ
ครับ
เขาบอกว่าพวกนี้คือมันก็คือเป็นทางสามแพร่งพอดีนะคะทีนี้เนี่ยที่บ้านเขาก็มีป้ายติดเอาไว้ด้วยนะติดว่ากรุณาขับช้าๆก็ติดอยู่ตรงข้างๆกำแพงที่มันทะลุเลยนี่แหละคุณผู้ชมนี่คือสภาพความเสียหายเห็นไหมบอกให้ขับช้าๆ ก็ขับช้าตรงป้ายไงแต่ว่าข้างๆป้ายเนี่ยอาจจะเร็วทะลุไปแล้วนะคะ
ไม่แต่ว่าเป็นอุบัติเหตุไงเขาไม่ได้ใช้ความเร็วในการขับถูกไหมแต่ว่ามันเกิดจากการที่เข้าเกียร์ค้างอยู่
ค่ะ แล้วมันพุ่ง เนี่ยดูความเสียหายนะรั้วกำแพงอะไรเนี่ยแตกค่ะเศษกระจัดกระจายไปหมดกระจกก็แตกประตูรั้วปิดไม่ได้ เจ้าของบ้านคือคุณวิทยาอายุ34ปีบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยประมาณสัก2 ทุ่มตัวเขาออกไปซื้อข้าวข้างนอกค่ะลูกสาวเนี่ยโทรมาหา บอกว่าพ่อรถกระบะชนบ้าน ตัวเขาก็เลยตัดสินใจรีบกลับมาดูนะคะเห็นว่ากำแพงบ้านเนี่ยมันพังเกือบหมดเลยค่ะรถคันที่มาชนก็เป็นรถของเพื่อนบ้านในหมู่บ้านเนี่ยแหละนะสาเหตุเนี่ยเจ้าของรถพูดคุยกับเขาค่ะบอกว่าไม่ได้เมาแต่ลูกเนี่ยเข้าเกียร์เอาไว้ตัวพ่อไม่รู้พอขึ้นไปนั่งปั๊บนะคะไปสตาร์ทรถรถมันก็เลยพุ่งออกมาอย่างที่เห็นโชคดีเหลือเกินที่วันนี้ไม่ใช่วันหยุดค่ะไม่งั้นเนี่ยอาจมีคนมานั่งหน้าบ้านและถูกชนเจ็บได้ค่ะ
เขาใส่เกียร์ไว้ แล้วก็แกขึ้นสตาร์ทเงี้ย
อืมขึ้นสตาร์ทวิ่งเลย
ใช่แล้วก็แบบ จังหวะแกขึ้นยังไม่เต็มตัวด้วยแหละ แกน่าจะ
อืม
ยังบังคับรถได้ไม่เต็มตัว
อื
ก็เลย
ม
อาจจะไปเหยียบคันเร่งเสริมด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
อืมตอนนั้นไม่มีใครมานั่งเล่นหน้าบ้านปกติจะนั่งไหมตรงรั้วตรงนั้นใช่ไหม
นั่ง ไม่มีครับ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะนั่งอยู่ก็ดีแล้วคนไม่มีคนเป็นไร
ครับครับปกติจะนั่งไหมตรงรั้ว
ครับ
ก็ยังถือว่าโชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บ
ค่ะ
กับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็จะมีแค่ความเสียหายซึ่งตอนนี้ผู้รับเหมา
อ๋อมาตั้งแต่นู่นชนมานู่นแล้วก็มาชนนี่
มาประเมินราคาซ่อมกำแพงกับโครงสร้างแล้วประมาณ 60,000 บาทนะครับอันนี้ไม่รวมต้นไม้ของตกแต่งกระเบื้องนะครับเดี๋ยวเจ้าของรถจะรับผิดชอบให้ทั้งหมดแล้วก็ให้ประกันเนี่ยมาเคลียร์เพราะฉะนั้นบ้านของเพื่อนบ้านที่เสียหายก็ไม่ได้ติดใจอะไรเอาเป็นว่าเอามาเตือนเรื่องของการสตาร์ทรถแล้วก็การขับขี่ในวันเสาร์แบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ